สวัสดีค่ะ ตู่อีซุเงียบหวนเพชรเกษม108กรุงเทพบางแคนะคะ วันนี้มาส่งมอบรถลูกค้านะคะ รุ่น FTR 240 แรงนะคะ เป็น6ล้อใหญ่นะคะ ยาง1,100เลยนะคะ วันนี้ก็มาส่งสายงานลูกค้า แถว สมุทรสาครเลยนะคะ ดูยางนะคะ ยาง1,100ใหญ่มากนะคะ น็อต10ตัวนะคะ เครนนะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าจะเป็นเครนใหม่นะคะ เป็นทาดาโน่นะคะเครน5ตัน5ท่อน4ชักนะคะ ยื่นยาวอยู่ที่ประมาณ13เมตรถึง14เมตรนะคะ ขาก็จะเป็น ขาสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้เลยเป็นระบบ แล้วก็กระบะนะคะ ยาว7เมตร60เว้นเครน จะระยะเว้นเครนจะอยู่ที่1เมตรนะคะกระบะก็จะเหลือที่6เมตร60นะคะแผงทึบ60เซนเปิด3ด้าน2ตอนนะคะ ของเราจะได้รับมาตรฐานนี่คือเราจดทะเบียนพร้อมส่งมอบลูกค้าพร้อมป้ายเลยค่ะป้ายทะเบียนให้ลูกค้าเลยนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็จะติดป้ายให้ลูกค้าพร้อมป้ายวงกลมมาเรียบร้อยนะคะก็วันนี้เราก็มาส่ง งานให้ลูกค้ารถ ที่ไซต์งานลูกค้าเลยนะคะ ก็รถตัวนี้นะคะเป็น6ล้อใหญ่นะคะบรรทุกน้ำหนักรวมอยู่ที่15ตันนะคะหากตัวรถตัวเครนและสินค้าเดียวอยู่ที่ประมาณสัก7ตันนะคะ 7-8 ตันนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ ตามมาเลยค่ะ คันใหญ่มาก ก็เข้าไม่ได้เราก็ถอยเข้าให้ลูกค้า ถ้าลูกค้านะคะท่านใดนะคะ สนใจรถบรรทุก4ล้อ6ล้อ10ล้อ12ล้อหัวลากนะคะ ทุกชนิดนะคะของรถบรรทุกจะแม้จะไปต่อดัมติดเครนหรือว่าเป็นตู้เป็นคอกนะคะรถขาดสไลด์หรือว่า ตามที่ลูกค้าต้องการเลย ลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกได้นะคะตู่สามารถทำได้แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายตามขนส่งจดทะเบียนถูกต้องนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อตู่ได้ 24 ชั่วโมงที่เบอร์โทร 093-579-2523 ติดต่อได้นะคะ พร้อมยินดีให้บริการ พร้อมคำปรึกษา และยินดีหลังการขายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ